มาพี่น้อง มือนึงไม่ได้ออกมา หมู่บ้านไม่ได้ออกมาเกี่ยป่า เพราะว่าเขาไปทาง บ้านดงซ้ำ เอามือนี้มาเกี่ยป่าแล้วเออ คือห้ามลงแล้ว อ๋อ เป็นหิวเหงื่อ หิวอาหาร เทห้ามลงวือรถแล้ว เดี๋ยวที่พาพี่น้องมา ก่อยแซ่บๆ จากมืออยู่ ถึงฤดูกาลเขาไม่ปลามันแล้ว ถ้าปลาอีสบดอกพี่น้อง ปลานิ่นบ่มี บอกทางฟาร์มเขาเอามาลงให้เขาบอกมาปลานิ่น ก็เลยบ่มีปลานิ่นเลยมีแต่ปลาอีสบ ปลาอีสบก็ว่าตัวใหญ่ดอกพี่น้อง สี่ตัวโลห้าตัวโลพุ่นเฮ้ยดู ตัวซับแขนนี่ แดดย่างหมป่านี่มนุษย์มาหน้าเลย ช่วงนี้ เมื่อคืนมาเมื่อวานนี่คำคำมาทำทาฝนขึ้นสิตก พากันท่อนเขากู้เขา เขาตากไปเดิน หาผามาปก อุตลุดกันเลย คิดว่าฝนสิตก ก้อนเมฆก้อนก้อนใหญ่ๆ เอาวิดีโอนี้จบไว้เพียงแค่นี้แหละพี่น้อง สบายดี